ครับจุดเก่าหมองเรือหมอง กอไผ่ครับย้ายมาจุดใหม่ครับ สุมยิงปลาโดครับ
โอ้ย แปลก นี่แบบดีบ่คอกใหม่ งามนะ ตัดเป็นประดับไม่ได้เนาะ ตัดเอาไป
ซุ่มยิงปลาชะโดครับผมพี่น้อง เงียบอยู่ครับบ่ได้พอโตอยู่ ได้ปรากฏเขาออกจากอุ้มบ่ได้ครับ ออกจากเหอะไผ่บ่ได้ เขาอยู่บ่เห็นอยู่บ่
เห็นแต่ปลาสวด ปลาโดเห็น ปลากระสวดปลากระสวด
ครับพี่น้องบรรยากาศน้ำรวมครับ น้ำบกเห็นหลายครับ อากาศดีอยู่ครับลมเย็นดีอยู่ครับ แต่ว่าพอทันได้ปลาอยู่ครับ คำเป่าบ่เนี่ยพออยู่ครับผมพี่น้อง สิเป็นอย่างไรเหมือนสิมานบ่ครับ มาสองคนครับผมเป็นคนพายเรือให้ครับ มาครับเสียนหมอดครับ
เปียเดือดเดือด ไป
ใหญ่มองอยู่ครับ มิดจีดี
เสียละ
น้ำใส บ่มีหอดปลาโดแบบสวบจับจับเลย
ไปเด้อไปเด้อ เดี๋ยวพี่